ตอนที่สิบสอง ณ มุมหนึ่งของผับหรูกลางเมืองใหญ่ในแคลิฟอร์เนีย นักแสดงสาวสวยกำลังสอดส่ายสายตาไปรอบบริเวณ เหมือนกำลังมองหาใครสักคน สายตาของหนุ่มๆหลายคนที่กำลังมองมาด้วยความสนใจเปิดเผย ไม่สามารถเรียกความสนใจจากเจ้าของเรือนร่างสูงโปร่ง ในชุดราตรีสีสั้นแสนเซ็กซี่และเย้ายวนได้เลย เมื่อดวงตาคมวาวเจอเป้าหมายที่กำลังมองหา ขาเรียวยาวก้าวอย่างมั่นคงตรงไปยังร่างสูงที่กำลังนั่งดื่มอยู่ที่โซฟามุมห้องอย่างไม่รอช้า เรียวปากอิ่มสวยที่ถูกเคลือบไว้ด้วยลิปสติกสีแดงสด เปิดยิ้มด้วยความถูกใจ เมื่อเห็นว่าเขานั่งอยู่คนเดียว จะรังเกียจไหมคะ ถ้าจะขอนั่งด้วยคน ดวงตาแดงก่ำเพราะปริมาณแอลกอฮอล์หลายแก้วที่ดื่มมากว่าชั่วโมง เหลือบขึ้นมองเจ้าของน้ำเสียงหวานหยดที่เข้ามาทัก รอยยิ้มน้อยๆจุดขึ้นที่มุมปาก ไม่นึกเลยว่าวันนี้ฉันจะโชคดีได้เจอคุณที่นี่ ขอนั่งด้วยคนนะคะ สาวสวยเชิญตัวเองเมื่อเห็นว่าเขายังยืนเฉย เธอได้ข่าวมาว่าเขากลับมาได้อาทิตย์กว่าแล้ว และที่ผับหรูแห่งนี้คือที่ที่เขามักจะมาเป็นประจำ แล้วเงินที่เธอจ่ายให้เด็กเสิร์ฟที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็ไม่สูญเปล่า เมื่อได้รับโทรศัพท์ในตอนสองทุ่มกว่า ว่าเขามาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ โชคดีที่วันนี้เธอไม่มีงาน หรือบางทีเพื่อเขา ถ้าติดงานจริงๆ เธอก็คงต้องยกเลิกงาน ข่าวของเดวิดที่กำลังเกรียวกราวอยู่ในตอนนี้ถือเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เธอก้าวเข้ามาในชีวิตของเขาได้ง่ายขึ้น และตอนนี้เขากำลังอ่อนแอและต้องการกำลังใจ ว่ากันว่าคนเราจะอ่อนไหวก็ตอนที่อ่อนแอนี่แหละ เอาสิ เชิญนั่ง เดวิดเอ่ยปากเชิญ แต่พอตัวเองจะทรุดตัวลงนั่งบ้าง ร่างสูงใหญ่ก็ออกอาการเซน้อยๆ เรเชลซึ่งรอโอกาสอยู่แล้ว รีบรุดเข้าประคองร่างสูงใหญ่เอาไว้ทันที สองหนุ่มสาวมองสบตากันผ่านความมืดสลัวของห้องกว้าง เหมือนตกอยู่ในภวังค์ กว่าห้าวินาที เป็นเดวิดที่หลบสายตาของสาวสวยก่อน เพราะไม่อาจสู้สายตาอีกฝ่ายได้ ไม่ใช่กลัว แต่ดวงตาคู่สวยเปิดเผยความรู้สึกชัดเจน เสียจนไม่ต้องเสียเวลาถามนั้น มันคือสัญญาณอันตรายชัดๆ คุณเมาแล้ว เสียงหวานระยับกับดวงตาพร่างพราวล้อเลียนในที มาค่ะฉันช่วย อุ๊ย นักแสดงสาวสวยอุทานออกมาอย่างมีจริต ตีบทแตกกระเจิงเสียยิ่งกว่ามีผู้กำกับคอยสั่ง เมื่อร่างเย้ายวนเซน้อยๆก่อนจะเทน้ำหนักตัวทั้งหมดไปตามแรงโน้มถ่วง โดยมีร่างใหญ่โตของเขาเป็นแรงดึงดูด ขณะที่สาวสวยก็ไม่คิดยั้งตัวเองเอาไว้แม้แต่น้อย ขอโทษค่ะ แทนที่จะเป็นฝ่ายช่วยคุณ ฉันกลับมาล้มทับคุณซะเอง กลิ่นกายของบุรุษเพศ โดยเฉพาะเป็นเขาที่เธอพึงใจ กับกลิ่นแอลกอฮอล์และกลิ่นน้ำหอมที่อวนอยู่ปลายจมูก แม้อยากจะเอาตัวลงไปคลุกเคล้าแนบชิดให้มากกว่านี้ แต่ก็พยายามสั่งตัวเองเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน ตอนนี้เขาอยู่กับเธอแล้ว ยังไงคืนนี้เขาก็ไม่รอดมือเธอแน่ ไม่เป็นไร เออ ผมไม่ได้ระวังเอง คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เดวิดเอ่ยถามอึกอัก รู้สึกอึดอัดไม่น้อย เมื่ออีกฝ่ายยังไม่ยอมลุกขึ้นจากตัวเขา ไอ้ที่คิดว่าจะมาหาที่สงบสงบดื่ม บางให้สบายใจก็คงจะไม่ใช่ซะแล้ว ฉันไม่เป็นไรค่ะ อยากให้ฉันช่วยดึงคุณลุกไหม เรเชลไม่วายส่งเสียงยั่วยวนไปถาม มือไต่ไล้แผ่วเบาไปตามแผงอกกว้างผ่านเสื้อยืดเนื้อบางตัวในของเขา สายตาเจ้าชู้พราวเสน่ห์ที่เคยสะกดใครต่อใครให้หลงไหลมานักต่อนัก จ้องฝ่าความมืดคล้ายจะสะกดเขาให้ตกอยู่ในห้วงเสน่หาของเธอ ไม่เป็นไร ถ้าคุณจะกรุณาลุกออกจากตัวผม สติที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเหมือนเช่นในยามปกติทำให้เดวิดพยายามบังคับน้ำเสียงและตัวเองไม่ให้ตกลงไปในหลุมเสน่ห์ที่อีกฝ่ายจงใจเอามาล่อและเอามายั่ว เรเชลหัวเราะเสียงใส มองเขาด้วยแววตาล้อเลียนและขี้เล่น แหม พูดเสียเป็นงานเป็นการเชียวนะคะ ลืมแล้วเหรอคะว่าเราคนกันเองแท้ๆ แต่ก็โอเคค่ะ ถ้าเป็นความต้องการของคุณฉันไม่ขัดอยู่แล้ว ถึงจะไม่อยากทำอย่างนี้ก็ตาม สาวสวยยักไหล่เหมือนจำยอม แต่ก่อนลุก ริมฝีปากสีแดงสดก็เข้าประกบปากคนนอนอยู่อย่างรวดเร็ว โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันได้ตั้งตัว อย่าทำแบบนี้กับผมอีก ถ้าคุณยังอยากเป็นเพื่อนผมอยู่ เดวิดติงเสียงเข้ม แต่อีกฝ่ายกลับยักไหล่น้อยๆ เลิกคิ้วให้อย่างท้าทาย คุณก็รู้ว่าฉันไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน ทำไมคะ ฉันไม่สวย หรือว่าไม่ดีตรงไหน คุณถึงรักฉันไม่ได้ ทั้งที่คุณก็รู้อยู่เต็มอกว่าฉันรักคุณ เมื่อเขาเอาแต่ปฏิเสธ สาวสวยก็เริ่มแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ผมมีคนรักแล้ว คุณก็รู้นี่ ดวงตาเรียวหลีมองสาวสวยที่ย้ายตัวเองไปนั่งโซฟาอีกตัว ที่วางอยู่ตรงข้ามกัน เด็กคนนั้นน่ะเหรอ ประโยคดังกล่าวฟังเหยียดหยันอยู่มาก เมื่อจำต้องเอ่ยถึงคู่แข่งที่อยู่ในหัวใจเขามาเนิ่นนาน บอกตามตรงนะ ว่าระหว่างคุณกับเธอ ฉันมองไม่เห็นทางรอดเลย คุณไม่รู้อะไรอย่าพูดดีกว่า เดวิดตัดบท ปัดทุกทางที่จะกระทบไปถึงคนรัก และมันก็ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วผมก็ขอเตือนคุณอีกครั้งนะ ถ้ายังอยากร่วมงานกันอยู่ อย่าได้มายุ่งวุ่นวายกับผมอีก ทำไมคะ คุณจะทำอะไรฉันได้ ในเมื่อสัญญาก็เซ็นไปแล้ว เรเชลท้าทายไกลๆ แก้วเหล้าในมือถูกยกขึ้นแตะริมฝีปากอิ่ม สายตาคมวาววับจ้องมองใบหน้าหล่อเหลาของเขาผ่านขอบแก้ว มองด้วยสายตาเชื้อเชิญ ท้าทาย ก่อนจะเทน้ำสีเหลืองอัมพันลงคอรวดเดียว คุณคิดผิดแล้วเรเชล แค่กระดาษไม่กี่แผ่น ผมจะทำยังไงกับมันก็ได้ แล้วผมก็รับรองได้เลยว่าถ้าคุณยังดันทุรังอยู่ อย่าว่าแต่หนังของผมเลย อนาคตทางการแสดงของคุณก็จะดับไปด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันก็อาจจะกลัวนะ แต่ตอนนี้คุณเองก็กำลังประสบปัญหาใหญ่ ดีไม่ดี หนังนั้นจะได้ทำต่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เดวิดมองคนตรงหน้าตาลุกวาวด้วยความไม่พอใจชัดเจน แต่สาวสวยก็ไม่สนใจ มาคิดว่าตัวเองกำลังเป็นต่อ แต่ถ้าคุณทำดีกับฉัน ไม่แน่นะ ฉันอาจช่วยคุณได้ก็ได้ ผมไม่รู้ว่าคุณพูดบ้าบออะไร และไม่สนด้วยว่าคุณจะช่วยหรือไม่ช่วย เพราะผมไม่เคยต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณไม่เคยร่วมงานกับผมมาก่อน คุณอาจไม่รู้นะเรเชล ว่าความอดทนผมมีจำกัด ทางที่ดีผมว่าคุณไปซะเถอะ ก่อนที่ผมจะทนไม่ได้ อะไรกันคะ ฉันก็แค่เป็นห่วงในฐานะเพื่อน อย่าซีเรียสสิคะ พอเห็นท่าว่าเขาจะเอาจริง น้ำเสียงและการแสดงออกก็เปลี่ยนไปทันที ทั้งที่กำลังไม่พอใจเป็นอย่างมาก ไม่เอานะคะ เราไม่ควรมาทะเลาะกันแบบนี้เลย ฉันก็แค่เป็นห่วงคุณมากไปหน่อยเท่านั้นเอง พอจะเอาใจเขา ร่างสะโอดสะโองก็ย้ายกลับมานั่งโซฟาตัวเดียวกับเขาอีกครั้ง อย่าลืมสิคะ ว่าเรายังต้องร่วมงานกันอีกนาน ถ้าคำพูดของฉันทำให้คุณไม่พอใจ ฉันก็ขอโทษค่ะ ยกโทษให้ฉันนะคะ เดวิดจ้องใบหน้าสวยเด่นอย่างไม่แน่ใจ ฉันสัญญาค่ะว่าจะไม่กวนใจคุณอีก ใช่ค่ะ ฉันยอมแพ้ และยินดีรับมิตรภาพความเป็นเพื่อนจากคุณ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม ซึ่งมีแววหวาดระแวงปนอยู่ ทำให้เรเชลกลับลำในทันที เพื่อมิตรภาพของเรา ให้เกียรติดื่มกับฉันสักแก้วนะคะ เรเชลไม่ปล่อยให้เขาปฏิเสธ ลำแขนเรียวยกมือขึ้นเรียกบริกรทันที ซึ่งฝ่ายนั้นก็นำมาเสิร์ฟเร็วทันใจ โดยไม่มีใครสนว่าอีกคนอยากจะดื่มหรือไม่ นี่ของคุณค่ะ พอได้แก้วเครื่องดื่ม ก็ส่งให้เขาทันที พร้อมกับยื่นแก้วในมือตัวเองไปชนกับแก้วของเขา เมื่อเขายอมรับแก้วไปถือไว้ในมือ เพื่อมิตรภาพที่ดีของเรา เรเชลยกแก้วขึ้นดื่มก่อน สายตาไม่ยอมละจากใบหน้าของเขาสักวินาที แต่พอเห็นเขาไม่ยอมดื่มเสียที ก็ต้องพยายามเก็บความไม่พอใจเอาไว้เป็นอย่างมาก ใบหน้าสวยปั้นยิ้ม พยายามให้ดูจริงใจที่สุด พยักหน้าเชิญชวนเขาอีกที สิคะ อย่าบอกนะคะว่าคุณจะไม่ยอมรับมิตรภาพจากฉัน เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ฉันคงจะเสียใจมาก นักแสดงสาวเริ่มบทโศก แล้วมันก็ได้ผลซะด้วย ถึงเขาจะยอมยกแก้วเหล้าในมือขึ้นดื่มอย่างเสียไม่ได้ แต่แค่นี้เธอก็พอใจแล้ว ต่อไปก็แค่รอเวลา และเวลาที่เรเชลรอคอยก็ไม่นานเกินรอจริงๆ เมื่อเดวิดเริ่มมีอาการสลึมสลือ ร่างที่นั่งอยู่เริ่มโอนเอียงไปมา เท้าศอกกับต้นขาเพรียวแกร่งของตัวเอง มือทั้งสองข้างยกขึ้นกุมขมับ ส่ายหัวไปมาแรงๆ เดวิด คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ร่างเย้ายวนกระเถิบเข้าหาเขา สะกิดที่ต้นแขนเบาๆ อยากให้ฉันช่วยอะไรไหม ผมมึนหัวนิดหน่อย เดวิดบอกความจริงเพียงเศษเสี้ยว เพราะตอนนี้เขากำลังปวดหัวเหมือนหัวจะระเบิดให้ได้ คุณอยากได้ผ้าเย็นไหม เดี๋ยวฉันจะให้เด็กเอามาให้ ไม่เป็นไร ผมจะกลับแล้ว แน่ใจนะว่าคุณไหว ให้ฉันไปส่งไหม ไม่ต้อง พยายามประคองสติในเฮือกสุดท้ายปฏิเสธเสียงเข้ม ก่อนจะล้มฟุบลงไปกับโซฟา ขณะที่เรเชลยิ้มด้วยความสมใจ อย่าว่ากันเลยนะเดวิด ฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอก แต่คุณเป็นคนบังคับให้ฉันทำเอง เรเชลบอกกับร่างสูงใหญ่ที่สติเลือนลางเต็มที เพราะฤทธิ์ยาที่ผสมอยู่ในแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไปโดยไม่รู้ตัว พอดวงตาเรียวหลีปรือค่อยๆปิดลงจนสนิท เด็กเสิร์ฟที่รอท่าอยู่แล้วก็เข้ามาประคองร่างใหญ่โต พาไปส่งที่รถทันที หลังนักแสดงสาวสวยให้สัญญาณมือ ฮัลโหลเจ นี่ระดานะคะ เฮ้ อะไรมันจะประจวบเหมาะขนาดนี้ ผมกำลังคิดถึงคุณอยู่ คุณก็โทรมาพอดี เสียงเลขาของเดวิดบอกว่าดีใจจริงๆที่ได้ยินเสียงเธอ จนคนโทรหาอดแปลกใจไม่ได้ มีอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังสาวน้อย ตอนนี้ว่าธุระของคุณมาก่อนดีกว่า โทรหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่า หนุ่มใหญ่บอกอย่างเป็นกันเอง เพราะรู้จักสนิทสนมกันเป็นอย่างดี ฉันติดต่อเดวิดไม่ได้เลย เขาอยู่กับคุณหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ คุณลองโทรเข้าบ้านเขาหรือยัง เพราะคอยแต่วิ่งวุ่นกับการติดต่อทนาย และรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆ เพื่อใช้ต่อสู้คดี หลังได้รับมอบหมายหน้าที่มาจากการประชุมเครียดกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือเพราะข่าวเริ่มตีแผ่ จนเรื่องเริ่มลุกลามไปใหญ่โตเกินจริง เดวิดถึงได้หลบหน้าผู้คนแบบนี้ แต่ถึงจะไม่อยากเจอหน้าใคร กับสาวน้อยที่ยกให้เป็นทั้งแก้วตาและดวงใจ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้อีกฝ่ายขาดการติดต่อกับฝ่ายนั้น เขากำลังคิดอะไรของเขาอยู่กันแน่ โทรแล้วค่ะ ทั้งที่บ้านที่คอนโด แต่ไม่มีคนรับเลย แปลก ปกติเขาไม่เคยไม่รับสายคุณนี่ ใช่ค่ะ ฉันถึงได้เป็นห่วงนี่ไงคะ ตลอดทั้งวันเขาไม่ได้โทรหาเธอทั้งที่ปกติเขาโทรหาวันละไม่ต่ำกว่าสี่ห้าครั้ง นี่แหละที่ทำให้เธอร้อนใจแล้วก็เป็นห่วงมากเพราะถ้าโทรไม่ติดเธอจะไม่ว่าเลย แต่นี่โทรติดแต่ไม่มีคนรับสาย ถ้าอย่างนั้นเขาคงไปหาที่สงบสงบคิดอะไรของเขานั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ มีเรื่องนิดหน่อย เออ ก็ที่ผมโทรตามเขามานั่นแหละ เจคบอกอึกอักเล็กน้อยเพราะไม่แน่ใจว่าสาวน้อยรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนแล้วเดวิดบอกอะไรไปบ้าง ฉันรู้ว่าที่นั่นตอนนี้ดึกพอสมควรแต่ฉันเป็นห่วงเขาคุณช่วยไปดูเขาที่คอนโดให้หน่อยได้ไหมเจค ธีรดาไหว้วานอีกฝ่ายด้วยความเกรงใจ ยอมรับว่าเป็นห่วงเขาจนไม่เป็นอันทำอะไร ได้สิงั้นเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวนี้เลย ถ้าที่คอนโดไม่มีจะไปดูที่บ้านด้วย ขอบคุณนะคะเจคไม่เป็นไรผมเองก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน มีอะไรโทรบอกฉันด้วยนะคะ ได้ไปถึงแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณ แล้วที่คุณพูดเมื่อกี้ล่ะคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า อ๋อ เดวิดถูกฟ้องข้อหาเลี่ยงภาษีน่ะ ผมว่าที่เขาหายตัวไปคงเพราะเรื่องนี้แหละ เจคตัดสินใจบอก มันจะเป็นไปได้ยังไงคะเรามีคนดูแลบัญชีอยู่ไม่ใช่หรอ ใช่ แต่มันดันโกงนะสิ โกงบัญชีโกงภาษีทำเอกสารปลอมส่งเอกสารไม่ครบเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ผมกับทีมทนายก็กำลังปวดหัวกันอยู่เนี่ย แต่คนที่เครียดสุดก็คงไม่พ้นเดวิดนั่นแหละ ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ธีรดาหวั่นใจไม่น้อยเมื่อรู้เรื่องเพราะข้อหาหลีกเลี่ยงภาษีที่นั่นถือว่าร้ายแรงพอๆกับข้อหาก่ออาชญากรรมเลยก็ว่าได้ ก็พอสมควรเพราะตอนนี้เทสมันดันหนีไปแล้ว พูดแล้วก็เจ็บใจจริงๆเจมูสาให้งานมันทำให้โอกาสมันสารพัดแต่มันดันมาแว้งกัดเดวิดได้ซะนี่ ถ้าอย่างนั้นจะโดนสอบย้อนหลังด้วยหรือเปล่าคะ เพราะเทสทำงานให้เจมมาก่อน ตอนนี้ยังไม่รู้เลย แต่ถ้าจะมีการสอบจริงผมก็ภาวนาว่าอย่าให้มันคิดชั่วตั้งแต่ตอนนั้นเลย เพราะไม่อย่างนั้นเรื่องคงยาวน่าดู ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปที่โน่นธีรดาตัดสินใจทันที คุณจะมาจริงๆเหรอ ค่ะจะบินพรุ่งนี้เลย ผมดีใจที่คุณจะมาแต่คนที่จะดีใจที่สุดก็คงเป็นเดวิดอย่างน้อยมีคุณอยู่ข้างๆเขาจะได้มีกำลังใจต่อสู้ต่อ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะเจคแล้วเจอกันค่ะ แล้วเจอกันสาวน้อย เดี๋ยวได้เรื่องยังไงผมโทรส่งข่าวเป็นระยะนะ ขอบคุณค่ะ ธีรดาเอาแล็ปท็อปมาเปิดทันทีที่วางสายจากเจค กว่าสามชั่วโมงที่สายตาจดจ่ออยู่กับข่าวของเขาในอินเทอร์เน็ต ก่อนจะลงมือสืบค้นข้อมูลต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ในขณะที่เจคก็ขับรถบึ่งออกจากบ้านทันทีที่วางสายเช่นกัน สายตาคมวาวของเรเชลจับจ้องมองประติมากรรมมีชีวิตที่กำลังนอนหลับตาพริ้มด้วยความพึงพอใจ หลังจากต้องหัวเสียกับรูปภาพของสาวสวยนับสิบสิบรูปในกรอบรูปหลากหลายแบบซึ่งเจ้าของห้องตั้งวางเอาไว้ตามที่ต่างๆกระจายอยู่ทั่วห้อง เรียกว่าแทบไม่มีห้องไหนมุมไหนที่จะไม่มีรูปผู้หญิงคนนั้น เด็กสาวที่มีทั้งความสวยและความสดใส ผู้หญิงที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นใจในความสวยของตัวเองเป็นครั้งแรก และเธอเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าที่เขาห่วงนักห่วงหนาไม่ยอมใจอ่อนกับเธอง่ายๆทั้งที่เธอพยายามตื้ออยากจะมาหาเขาที่นี่อย่างที่สุดแต่เขาก็ปฏิเสธมาตลอด ก็เพราะเด็กสาวคนนี้ คนที่ครอบครองทั้งตัวและหัวใจของเขา รวมถึงห้องชุดสุดหรูแห่งนี้ด้วย เธอรู้ว่าเดวิดไม่เคยต้อนรับเพื่อนหรือว่าทีมงานที่นี่ นั่นยิ่งทำให้เธอกระหายอยากจะมาเห็นที่นี่ด้วยตาตัวเองให้ได้ แล้วตอนนี้เธอก็ได้ขึ้นมาบนนี้สมใจ ร่างรักของเขากับยายเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม แต่ในที่สุดโชคดีก็เป็นของเธอ โชคดีที่เธอเป็นที่รู้จักของผู้คน และโชคดีที่ชื่อเสียงในอาชีพการแสดงทำให้พนักงานประจำคอนโดไว้เนื้อเชื่อใจ ยอมปล่อยให้เธอขึ้นมาบนนี้ได้อย่างง่ายดาย เพราะเธอรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนอยากจะเดินเข้าเดินออกเมื่อไหร่ก็ได้ ขาเรียวยาวก้าวเดินไปที่โต๊ะเล็กข้างเตียงอย่างไม่สบอารมณ์เมื่อใช้สายตากวาดมองเรือนร่างสมชายตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไปจนสุดแล้วเหลือบไปเห็นรูปหนุ่มหล่อเจ้าของห้องซึ่งถ่ายคู่กับสาวสวยที่เธอเห็นมีรูปดาดดื่นอยู่เต็มห้อง ภาพสองคนกำลังสบตาส่งยิ้มให้กันหวานหยดจนไม่สนใจมองกล้อง ส่งผลให้ไฟริษยาในตัวสาวสวยลุกโชนอย่างช่วยไม่ได้ พอทนดูไม่ได้มือเรียวก็จัดการคว่ำรูปดังกล่าวลงทันทีก่อนที่จะทนไม่ได้แล้วเอาไปโยนลงถังขยะ หรือว่าทำลายทิ้งเพราะไม่อยากให้มันอยู่ขวางหูขวางตา ยังไงซะ วันนี้คุณก็ต้องเป็นของฉันเดวิด ต่อให้คุณมีปีกก็อย่าหวังเลยว่าจะหนีฉันรอดเพราะคนทรนง เด็กนั่นมันไม่ได้รักคุณจริงหรอก ฉันต่างหากที่รักคุณที่รัก เรเชลพึมพำกับร่างไร้สติของหนุ่มใหญ่ที่ตัวเองหลงไหลได้ปลื้มมานานด้วยความสมใจเมื่อคิดว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเรือนร่างนี้ก็จะตกเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียว เรือนร่างแกร่งสมชายเย้ายวนตายวนใจชวนให้อยากเอามือไปสัมผัสและแตะต้องทำให้เธอไม่อยากทนอีกแม้สักวินาที นักแสดงสาวสวยค่อยๆคลานเข่าขึ้นไปบนเตียงกวาดสายตามองร่างสูงใหญ่ตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างไม่รู้เบื่ออีกครั้งก่อนจะหันหน้าไปยังทิศทางที่ตัวเองได้ตั้งกล้องวิดีโอเอาไว้หลังจากไปค้นมันมาได้จากห้องทำงานของเขา ฉันรักคุณมากนะเดวิด สาวสวยพูดกับกล้องพร้อมกับทำท่าส่งจูบก่อนใบหน้าสวยผุดผาดจะก้มลงจุมพิษเปลือกตาทั้งสองข้างของเขา สอดสองมือเข้าประคองท้ายทอยและศีรษะของเขายกขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับที่ตั้งกล้องเอาไว้ แล้วเงยหน้าขึ้นพูดกับกล้อง แล้วก็รักทุกอย่างที่เป็นคุณ